สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ได้โพสต์ข้อความลงในเพจ โดยมีข้อความว่า เฮ้ย อยากกินอะไรอร่อยอร่อยก็รีบกิน อยากไปเที่ยวที่ไหนก็รีบไป ถึงเวลาไม่ได้กินไม่ได้เที่ยว เดี๋ยวจะหาว่าชมรมใจร้าย รวมทั้งยูทูบเบอร์จะได้ขึ้นมาเที่ยวกรุงเทพ แม้แต่พระก็โดนตรวจสอบหมด คดีกำลังมาเยือน ทั้งเครือข่าย หมดเวลาสนุกแล้ว พวกหิวแสง ด่าเก่งๆ รอรับหมายกันถึงเวลา หาเงินค่าทนาย เงินประกันตัว และค่าเสียหายด้วยสิบอกให้ และก็ได้มีการแนบจดหมาย วันที่ 5 เดือนมีนาคม พ.ศ. 2564 เรื่องขอทราบผลเจ้าอาวาสวัดด่านพระอินทร์ หมู่ 1 ตำบลร่มเกล้า อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร ได้ส่งรายรับรายจ่ายและบัญชีของวัดด่านพระอินทร์ พร้อมทั้งยอดเงินและสเตทเมนต์บัญชีของวัด ได้ส่งให้สำนักพุทธตั้งแต่ปีพ.ศ. 2558 จนถึงปัจจุบันหรือไม่อย่างไร เรียนผู้อำนวยการสำนักพุทธจังหวัดมุกดาหาร ตามที่ข้านายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม และที่ปรึกษาประธานคณะกรรมาธิการ การปกป้องและปราบปรามการทุจริต ประพฤติมิชอบ สภาผู้แทนราษฎรได้ไปร่วมตรวจสอบวัดด่านพระอินทร์ในพื้นที่นิคมคำสร้อยว่าได้มีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายของวัดยื่นให้กับสำนักพุทธจังหวัดมุกดาหารตั้งแต่ปีพ.ศ. 2558 จนถึงปัจจุบันหรือไม่อย่างไร ข้าจึงร้องขอทราบผลเจ้าอาวาสวัดด่านพระอินทร์หมู่ 1 ตำบลร่มเกล้าอำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดมุกดาหาร ได้ส่งรายรับรายจ่ายและบัญชีของวัดด่านพระอินทร์พร้อมทั้งยอดเงินและสเตทเมนต์บัญชีของวัดได้ส่งให้สำนักพุทธตั้งแต่ปีพ.ศ. 2558 จนถึงปัจจุบันหรือไม่อย่างไร และมีบัญชีธนาคารอะไรบ้างและสาขาอะไร ขอให้ท่าน ได้ส่งสำเนารายละเอียดต่างๆ ให้กับข้าทราบด้วย จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณาและดำเนินการให้กับข้า ขอแสดงความนับถือ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ประธานชมรม ช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม ที่ปรึกษาประธาน คณะกรรมาธิการ ป้องกันและปราบปราม การทุจริต ประพฤติมิชอบ สภาผู้แทนราษฎร มาต่อกันทางด้าน ทางเพจ FC ของลุงพลกันนะคะ เพจนักรบออนไลน์ได้มีการโพสต์ข้อความ โดยมีใจความว่า ครั้งหนึ่ง อาจารย์อุทัยเคยหลงไปกระแส ที่มีคนพยายามที่จะสร้างขึ้นมา ให้คนอื่นๆพากันเกลียดชังลุงพล จนอ.อุทัยก็พลอยเกลียดชังลุงพลไปด้วย ทั้งการวิเคราะห์คดี ในช่วงต้นๆของรายการ ของอาจารย์อุทัยก็วิเคราะห์ว่า ตามหลักฐานที่ดูจากตามสื่อยังไง ก็ไม่ใช่ลุงพล แต่ต่อมา ก็หลงไป กับคำโกหกคำโตของท่าน พลตำรวจเอกอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ ที่ออกมาขายข่าวลวงโลก เพราะมีความน่าเชื่อถือ เพราะมีการอ้างอิง ถึงความสำเร็จจากคดีครูจอมทรัพย์ และเชื่อว่า นายอัจฉริยะ น่าจะมีหลักฐานเด็ดๆอะไรจากตำรวจ ซึ่งตำรวจไม่เคยแถลงข่าวออกมา และนักวิเคราะห์คนอื่นๆในยูทูบเบอร์ หลายๆคนก็หลงไป ไม่เกิน 15 กุมภาพันธ์ มีหมายจับเทวดานางฟ้าแน่นอน แต่พอภายหลังไม่มี ก็แถไปข้างๆคูๆแบบหน้าไม่อาย ก็ลองไปย้อนคลิปเก่าๆของท่านพลตำรวจเอกอัจฉริยะดูเอาเอง คำแนะนำจากอาจารย์อุทัยปราทองซึ่งก็แล้วแต่ว่า ลุงพลจะชอบหรือไม่ แต่ถามว่า ผมเห็นด้วยไหม เรื่องการ cover เพลง ผมเห็นด้วย แต่ถ้าอะไรที่ลุงพลไม่รู้ว่า จะผิดกฎหมายไหมจะต้องทำอย่างไร ให้ถูกต้อง ถาม Google ครับ ขยันตั้งคำถาม ส่วนใหญ่จะได้คำตอบหมดเช่น cover เพลงจะมีความผิดฐานละเมิดลิขสิทธิ์หรือไม่ cover เพลง ยังไงให้ไม่ติดลิขสิทธิ์ วิธีขออนุญาต cover เพลง ผมจะขอแค่แนะนำส่วนจะชอบหรือไม่ชอบแล้วแต่ลุง เพราะผมจะไม่ชี้นำให้คนนั้นต้องทำแบบนี้ คนนี้ต้องทำแบบนั้น แต่ถ้าทำก็ดีนะ แล้วก็ถ่ายทำ MV แบบง่ายๆ FC จะได้ดูอะไร ที่เป็นความสบายใจบ้าง เบื่อดราม่า มีได้ทุกวัน แต่เชื่อเถอะ ทำ cover เพลง เดี๋ยวมันก็ตามไปด่า เพราะทุกคนเกิดมามีความชอบความถนัด อยู่ทั้งหมด8ด้าน ดังนั้น หาความถนัดของเราให้เจอ ความถนัดจะเกิดขึ้นจากการที่เราสนใจอะไรแบบจริงจัง และเราพึงพอใจ มีความสุขกับการทำสิ่งนั้น และมีความลุ่มหลง ในการที่จะทำสิ่งนั้น แบบทุ่มเท จนเราจะเกิดทักษะ ความชำนาญในสิ่งนั้น ขึ้นเอง จะให้ปลาไปทำแบบนก พยายามฝึกบิน มันก็คงไม่ใช่ ตอนนี้ขอจัดการพวกตัวใหญ่ๆ ระดับหัวหน้าก่อน ค่อยๆขุดค่อยๆเปิดไปทีละแผล จนกว่าจะได้รับชัยชนะ แบบเด็ดขาด ส่วนคนที่ทำงานในสื่อ นักวิเคราะห์ตามเพจ หรือตามช่อง YouTube ทั้งหลาย ที่เปิดหน้าหรือเผยแพร่เป็นเสียง ที่สนับสนุนอัจฉริยะหมอปลา น้ำฟ้า อุ๊บวิริยะ ร่วมกันทำการใส่ร้ายป้ายสีลุงพล รอผลทางคดีชัดเจน กูจะตัดคลิปของพวกมึง ที่ต้องการความชัดเจนว่า มึงมั่วหรือชั่วตรงไหนบ้าง และเขียนเป็นบทสรุปความมั่ว ความชั่วของพวกมึง ใส่รูปชื่อนามสกุล จริงของพวกมึง บันทึกประวัติของพวกมึงไว้ ใน YouTube Google และจะขึ้นนำเก็บไว้บนบล็อกเชน เพื่อไม่ให้ใคร จะนำมาสามารถลบ หรือแก้ไขประวัติชั่วๆของพวกมึงทิ้งจากไปโลกใบนี้ได้ ตลอดกาล บล็อกเชนคือเทคโนโลยี การเก็บข้อมูล แบบเก็บเข้ารหัส ที่จะสำเนาข้อมูลไปยังคอมพิวเตอร์ทุกเครื่อง บนโลกใบนี้และจะไม่มีใคร แม้แต่ศาลหรือรัฐบาล ของประเทศใดๆที่จะสามารถสั่งให้แก้ไข ลบทิ้ง หรือมีการเปลี่ยนแปลงใดๆได้ เพื่อที่จะประจานพวกมึงที่ใช้นามสกุลเดียวกัน ทั้งตระกูลไปยังรุ่นลูกรุ่นหลาน เพื่อจะฝังพวกมึง แบบไม่ต้องผุดต้องเกิดไปทั้งชีวิต คนดีไม่มีวันตาย คนเดียวกูก็จะลุย ถ้ากูเชื่อว่ากำลังทำในสิ่งที่ถูกต้อง และดีงามก็จะมีคนตามกูเอง เพราะกูเป็นนักรบมาตั้งแต่เกิด